สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ม้าน้ำเป็นสัตว์ทะเลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดชนิดหนึ่ง ด้วยรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาด ราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยาย จึงเป็นที่ชื่นชอบของเด็กและผู้ใหญ่ ม้าน้ำเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์น่าสนใจ และมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่น่าอัศจรรย์ ไม่เพียงเสน่ห์จากรูปร่างและสีสันที่สวยงามน่ารัก ม้าน้ำยังมีความโรแมนติกที่น่าหลงใหลอย่างยิ่ง ม้าน้ำเป็นที่รู้จักของชาวประมงและนักเดินเรือมาช้านาน โดยเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่เป็นลูกหลานของม้าที่มาจากดาวเนปจูน ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล และต่อไปนี้คือ 10 เรื่องจริงในชีวิตที่น่าอัศจรรย์ของม้าน้ำที่คุณรู้แล้วจะทึ่ง ลำดับที่ 1 ม้าน้ำดูไม่เหมือนปลา แต่มันคือปลา ม้าน้ำเป็นสัตว์ที่แปลกและแตกต่างจากสัตว์อื่นๆในท้องทะเล จนยากที่จะจัดให้มันอยู่ในสัตว์ประเภทไหน ในสมัยกรีกโบราณ พวกมันถูกเรียกเป็นสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล แต่ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถระบุได้ว่ามันคือปลาชนิดหนึ่ง ม้าน้ำเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ด แต่มีโครงกระดูกภายนอกที่มาห่อหุ้มเป็นเกราะแทน ชุดเกราะของม้าน้ำมีโครงสร้างพิเศษที่แข็งแรงทนต่อแรงบีบได้ดี สามารถโค้งงอบิดเบี้ยวได้ แต่แตกหักยาก ลำดับที่ 2 ม้าน้ำไม่มีกระเพาะอาหารแต่กินเก่ง ระบบย่อยอาหารของม้าน้ำเรียบง่ายไม่ซับซ้อน มีแต่ลำไส้อย่างเดียว ไม่มีกระเพาะสำหรับพักและย่อยอาหาร ดังนั้นอาหารของพวกมันจึงผ่านระบบย่อยไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ม้าน้ำจึงกินเกือบทั้งวัน ม้าน้ำกินปลาตัวเล็กไรทะเลอย่างต่อเนื่อง ม้าน้ำตัวเดียวสามารถกินไรทะเลได้ถึง 3,000 ตัวใน 1 วัน วิธีกินก็ค่อนข้างพิเศษ พวกมันจะดูดอาหารเข้าทางปากที่ยื่นยาวคล้ายท่อ ตรงปลายจมูกมีที่เปิดสำหรับดูดเหยื่อที่เข้ามาใกล้ในระยะ 2-3 เซนติเมตร ลำดับที่ 3 ม้าน้ำครองคู่อย่างสุดแสนโรแมนติก แม้ว่าม้าน้ำจะไม่ใช่สัตว์ที่มีคู่ครองเพียงตัวเดียวตลอดชีวิต แต่ม้าน้ำจะมีความสัมพันธ์กับคู่ของมันอย่างยาวนาน อย่างน้อยก็ตลอดฤดูผสมพันธุ์ บางครั้งก็จะอยู่ด้วยกันหลายฤดูกาล และอาจตลอดชีวิตในบางสายพันธุ์ ม้าน้ำครองคู่กันอย่างสุดแสนโรแมนติก พวกมันจะมีเดทกันทุกวันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่น ทุกเช้าคู่รักม้าน้ำจะแหวกว่ายเข้าหากัน และเปลี่ยนสีเมื่อเข้าใกล้กันมากขึ้น ต่อจากนั้นตัวผู้จะว่ายไปรอบๆตัวเมีย จากนั้นทั้งคู่ก็ว่ายไปรอบๆ โดยใช้หางพันกัน ราวกับนักเต้นรำคู่หนึ่งที่กำลังวาดลีลาอยู่บนฟลอร์ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ลำดับที่ 4 ม้าน้ำตัวผู้เป็นฝ่ายอุ้มท้องคลอดลูก ม้าน้ำเป็นหนึ่งในสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดที่ตัวผู้เป็นฝ่ายอุ้มท้องและคลอดลูก ในช่วงสุดท้ายของการเต้นรำกระชับความสัมพันธ์ คู่รักม้าน้ำจะเอาหน้าท้องชนกัน ตัวเมียจะปล่อยไข่ลงในถุงหน้าท้องของตัวผู้ ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปผสมกับไข่ ไข่ที่ปฏิสนธิจะฝังอยู่ในผนังถุงหน้าท้อง ตัวผู้จะให้อาหารเลี้ยงดูตัวอ่อนจนกระทั่งฟักออกมาในถุง ซึ่งจะใช้เวลาราว 2-4 สัปดาห์ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เมื่อลูกม้าน้ำตัวน้อยพร้อมจะผจญภัยในโลกภายนอก พ่อของมันก็จะเปิดปากถุงและพ่นลูกน้อยออกมาทีละหลายสิบถึงหลายร้อยตัว บางสายพันธุ์อาจมากถึง 1,500 ตัว แต่จะมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่อยู่รอดจนโต ลำดับที่ 5 ม้าน้ำเป็นปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลก แม้ว่าม้าน้ำจะเป็นปลา แต่ร่างกายของมันไม่เหมือนปลาทั่วไปเลย ม้าน้ำมีหางหยิกยาว จมูกยาว หัวรูปม้า แถมยังเป็นปลาชนิดเดียวที่มีคออีกด้วย ต่างจากปลาส่วนใหญ่ที่ว่ายน้ำในแนวราบ ม้าน้ำว่ายน้ำโดยลำตัวค่อนข้างตั้งตรง พวกมันไม่มีครีบหางที่ช่วยในการขับเคลื่อนในน้ำ มีแค่เพียงครีบหลังขนาดเล็กทำหน้าที่แทน และมีครีบอกเล็กๆช่วยบังคับทิศทาง ดังนั้นพวกมันจึงว่ายน้ำได้ช้ามาก ม้าน้ำแคระที่มีความยาวไม่เกิน 2.4 เซนติเมตร เป็นเจ้าของสถิติ ปลาที่ว่ายน้ำช้าที่สุดในโลก ด้วยความเร็ว 1.5 เมตรต่อชั่วโมง ถึงจะช้าแต่ม้าน้ำก็ยังมีการเคลื่อนที่ในน้ำคล่องแคล่วพอตัว เพราะมันสามารถว่ายไปได้ทุกทิศทาง ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ขึ้นบน ลงล่างได้หมด ลำดับที่ 6 ม้าน้ำเป็นนักพรางตัว ม้าน้ำจัดเป็นสัตว์จอมพรางตัวอีกชนิดหนึ่ง พวกมันสามารถเปลี่ยนสีผิวอย่างรวดเร็ว เพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะผิวเพื่อให้คล้ายกับสิ่งต่างๆรอบตัว บางสายพันธุ์ยังสามารถสร้างปุ่มเล็กๆตามลำตัว เพื่อให้ดูคล้ายกับกระปังหาที่พวกมันชอบซ่อนตัวอยู่ ความสามารถอันน่าทึ่งนี้ช่วยม้าน้ำในการไล่ล่าและซุ่มโจมตีเหยื่อ ทำให้พวกมันเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม โดยมีอัตราการล่าสำเร็จถึง 90% อันดับที่ 7 มองข้างหน้าและหลังได้พร้อมกัน ความสามารถอันน่าทึ่งของม้าน้ำอีกอย่างหนึ่งคือ พวกมันสามารถมองไปข้างหน้าและข้างหลังได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้เป็นไปได้เพราะดวงตาสองข้างของม้าน้ำทำงานแยกจากกันโดยอิสระ ม้าน้ำสามารถควบคุมให้ดวงตาข้างหนึ่งมองไปด้านหน้า ในขณะที่ดวงตาอีกข้างจ้องไปด้านหลัง หรือตาข้างหนึ่งมองทางซ้าย อีกข้างมองทางขวาก็ได้ วิธีนี้ช่วยให้พวกมันมองรอบตัวได้กว้างกว่า และสามารถจับตาดูเหยื่อ หรือนักล่ารอบตัวได้โดยไม่ต้องขยับตัว ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการล่าหรือหนีนักล่าได้ดียิ่งขึ้น ลำดับที่ 8 ม้าน้ำมีเอกลักษณ์เฉพาะแบบลายนิ้วมือคน ลายนิ้วมือของคนมีรูปแบบเฉพาะในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเลย เราจึงสามารถใช้ลายนิ้วมือในการระบุตัวตนของบุคคลได้ ม้าน้ำก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกมันเหมือนกัน ม้าน้ำแต่ละตัวมีมงกุฎที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กลุ่มหนามบนหัวที่เป็นเสมือนมงกุฎของม้าน้ำนั้นมีลวดลายแตกต่างกันในแต่ละตัว ไม่มีม้าน้ำตัวใดที่มีลวดลายมงกุฎเหมือนกัน ดังนั้นจึงสามารถแยกแยะหรือระบุตัวตนของม้าน้ำได้ด้วยมงกุฎบนหัวของพวกมันแบบเดียวกับลายนิ้วมือของคน ลำดับที่ 9 ม้าน้ำใช้หางแบบเดียวกับคนใช้มือ ม้าน้ำไม่ได้มีหางเป็นครีบเหมือนปลาทั่วไป พวกมันมีหางลักษณะเรียวยาว คล้ายกับหางสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า หางของม้าน้ำมีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้จับวัตถุต่างๆได้อย่างเหนียวแน่น ม้าน้ำใช้หางของมันทำกิจกรรมมากมายหลายอย่าง แบบเดียวกับคนใช้มือ ในตอนมีลมพายุมันจะใช้หางยึดตัวเองไว้กับหญ้าทะเลหรือปะการังเพื่อเอาชีวิตรอด ในบริเวณที่กระแสน้ำแรง พวกมันก็ใช้วิธีเดียวกันช่วยในการหาอาหาร ม้าน้ำใช้หางโอบกอดคู่ของมัน และใช้หางเกาะเกี่ยวพันกันในระหว่างการเต้นรำประจำวัน นอกจากนี้ยังใช้หางเป็นอาวุธในการต่อสู้กันอีกด้วย ลำดับที่ 10 ศัตรูตัวร้ายของม้าน้ำคือมนุษย์ ในธรรมชาติม้าน้ำมีศัตรูผู้ล่ามันอยู่ไม่น้อย เช่น ปลาทูน่าท้องแถบ เต่าหัวค้อน ฉลามฮอน และเพนกวินนางฟ้า แต่ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของม้าน้ำคือมนุษย์ ม้าน้ำถูกนำมาใช้เป็นตัวยาตามตำราการแพทย์แผนจีน ด้วยเชื่อว่าช่วยบำรุงกำลังและเสริมสมรรถนะทางเพศ ทำให้ในปีหนึ่งม้าน้ำทั่วโลกถูกจับเพื่อการนี้เป็นจำนวนกว่า 25 ล้านตัว นอกจากนี้พวกมันยังถูกนำไปทำเป็นเครื่องประดับอีกด้วย ทำให้ในปัจจุบันม้าน้ำบางสายพันธุ์กลายเป็นสัตว์หายากและใกล้สูญพันธุ์ และทั้งหมดนี้คือความอัศจรรย์ของม้าน้ำสัตว์ตัวเล็กๆในท้องทะเล ในฐานะผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร จงช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งมีชีวิตนี้ให้อยู่กับโลกของเราไปนานๆ คลิปนี้คงมีประโยชน์กับคุณผู้ชม กดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ